เสวัสดีค่ะ อยู่กับ Jele Channel นะคะ วันนี้เป็นคลิปแรกเลยเนาะของ Open Beta นะคะ เจไม่ได้มาทำนานเลยเพราะว่าก็มีเดเวลด้วยแล้วก็มี live stream ด้วยนะคะ ก็เลยไม่ได้มีเวลามาทำคลิปนะคะ เพราะว่าแต่ว่าช่วงนี้มันก็น่าจะโอเคแล้วแหละ เพราะว่า โบนัสหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาสิ้นสุดในเมื่อวานนี้นะคะ วันที่ 22 เนาะก็ จะได้ว่างๆนิดนึงมาทำนะคะ แต่ว่าการโจมตีอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเบาหน่อยนะคะ spell เท้ายังเหลืออยู่ตอนนี้ยังพอไหวอยู่นะคะ คือว่าของอะค่ะของเจอะเจไม่ได้ใส่ของอะไรเลยแบบว่าของไม่ได้เยอะมากนะคะ ของค่อนข้างธรรมดาเลยนะคะ แล้ววันนี้เป็นคลิปแรกวันนี้เจก็จะมาแนะนำคงเลเวล100กันเกือบหมดแล้วนะคะ ก็คือดันนี้นะคะ ดันนี้ดันมังกรนี้นะคะ Dragon Trailer นี้นะคะ ก็คือว่าเรา จะมาลงไปเอาแหวน นะคะ ซึ่งเจก็เปิดตัวเด็กมา2ตัวเลเวล120นะคะ ทั้ง2ตัวเนี้ย เราลงคนเดียวอ่ะเราก็จะเอาพวกเนี้ยเข้าไปรับกล่องได้นะคะ เราก็จะมาซื้อเปิดดันที่นี่มีทั้งหมด3ระดับนะ แต่วันนี้เจ ยังไม่ได้มีของเยอะ และเจไม่ได้ชำนาญบอสทั้งหมดด้วยเจจะเอาแค่ระดับแรกก่อน ได้1กล่องนะคะ แล้วตีบอสอาจจะได้อีกสักกล่องหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยดันเนี่ยอยู่ที่นี่นะ อยู่ที่ North America นี่นะคะ อยู่ที่นี่ดันนี้ warp มานะคะ warp มาปึ้มเลยดันนี้ เราก็จะมาเปิดกุญแจกันนะเดี๋ยวสักครู่ นี่ก็คือว่าเจจะเอาตัวของตัวเนี้ยมา เมื่อวานเจมาลอง test แล้วแต่ว่าโอเคต้อง test ก่อนแล้วก็มาทำคลิปบอกวันนี้นะคะ บอสก็ ไม่ได้เก่งอะไรมากนะคะบอสก็ธรรมดาคนธรรมดาสามารถแบบ เรายังพอไหวอยู่ใน การลงดันนี้นะคะไม่ยากมากเนาะโอเคเดี๋ยวเจอนุญาตเปิด เมื่อกี้ไม่ได้เปิดลินออกมานะคะ ลินอยู่ในนี้นะ จะงงๆนิดนึงลินเปิดแล้วงงๆนิดนึงนะคะ โอเคลินเปิดแล้วเปิดนี้ยังไม่ได้อัพ เราจะใช้คริสตินละกันในวันนี้จะใช้คริสติน ไปก่อน แป๊บนึงนะคะเปิดไม่ได้เนี่ยหน้ามันชอบบักวะหน้ามันชอบบักแล้วก็ เปิดไม่ได้ถ้า GM แบบเห็นหรือว่าเข้ามาดูอะไรอย่างเงี้ยก็ รบกวนด้วยนะคะ มันยังบักอยู่นิดนึงตรงนี้ เวลาเปิดไปแล้วมันหายไปโอเคเราเตรียมความพร้อมเดี๋ยวคลิปมันจะนานนะคะเจไม่อยากให้คลิปนี้มันนานสักเท่าไหร่ เสียงเสริมก็เสียงฉากเสียงถ้ามันดังไปเดี๋ยวเจจะอัดใหม่ให้นะคะโอเค เราก็เปิดเลยนะคะเปิดปุ๊บนี่เห็นไหมดันไปเคลียร์มอนข้างในนะคะเข้าไปเลยและ2ตัวเนี้ยค่ะเข้าไปเหมือนกันเข้าไปปุ๊บเข้าไปทั้งคู่เลยนะ2ตัวก็จะตามเข้ามานะคะตัวเด็กก็จะตามเข้ามาพอเราเข้ามาถึงในดันเนี้ยเอาตัวเด็กเข้ามานะคะเสร็จแล้วตัวเด็กเนี้ยก็ มุดบ้านไว้นะคะ เอามุดบ้านไว้ เอา2ตัวมุดบ้านเอาไว้นะคะก็มุดบ้านเดียวกันก็ได้ถ้าเกิดว่าเรา มีแค่บ้านเดียวนะคะอีกตัวหนึ่งก็มุดไปเลย โอเค เข้าบ้านไปแล้วทั้งคู่ เสร็จแล้วเราก็มาตีมอนเลยค่ะ เมื่อวานเจ test แล้วนะ เจ test แล้วก็ ไหวอยู่นะคะ ในความที่ว่าของอาจจะน้อย แต่ถ้าเพื่อนๆเพื่อนๆมีของเยอะอะค่ะ เพื่อนๆก็น่าจะสบายเลย อีตัว mage นี่แรงมากนะ เมื่อวานเจโดนไป เจขอ test เป็นเลเวลต่ำๆไปก่อน เพราะว่า มันจะได้แบบ เขาเรียกว่าไง มันจะได้แบบว่าไม่ มันจะได้ไหวอะแล้วแบบใครจะ test เป็นอย่างอื่นเงี้ย เดี๋ยวถ้าไม่มันดังต้องขอโทษด้วยนะคะ วันนี้เจไม่ได้ต่อหูฟังปวดหูมาก ใส่หูฟัง stream มาหลายวัน เจจะตีตัว ที่มันเป็น mage ก่อนนะคะ เพราะว่ามัน เมื่อวานโดนแรงรุนแรงมาก โดนรุนแรงมาก พยายามจะให้เร็วที่สุดนะ เพราะว่าคลิปมันจะได้ไม่นานนะ แต่ถ้ามีดันอื่นอีกเจจะพยายามแบบว่ารวบรัดที่สุด แล้วก็ ให้เร็วที่สุด ดันนี้ไม่มีอะไรค่ะ เคลียร์ไป เคลียร์ไปแล้วสุดท้ายมันก็จะได้กล่อง บางคนเล่นใหม่ไม่รู้จริงๆ ไม่ทราบว่าจะทำยังไง เจเจจะแนะนำให้นะ เดี๋ยวเจจะอัพน้องแล้วนะ อย่างน้อยต้อง น้องต้อง damage ทั้ง 3,000 อันนี้ อ่ะ โดน skill แรงอยู่นะคะเนี่ย มัน skill แรงมากนะ มันเป็นเวท เห็นไหม นี่ขนาดแบบมอนแค่120หน่อยๆนะ ยังขนาดนี้เลย นะคะ ต้องบอกว่าแถวหน้านี่ 3 ตัวนี้ 4 ตัวเจอัพมาหมดแล้วนะ ยังแทบโดนเวทตัวนี้ไม่ได้เลยนะคะ แล้วคิดดูว่าชั้นบนจะเป็นยังไง monster มันก็จะแตกต่างกันนิดนึงอะค่ะ โอเค เจพยายามรีบให้นะคะ จะพยายามรีบให้ ดันพวกนี้ค่ะ ลงทุกวัน มันจะมีเวลารี dungeon ให้เห็น นี่ เรากดมาที่ dungeon นะคะเนี่ย อย่างที่เราลงไปเนี่ย ยังไม่ได้ใช้งานหรืออะไรมันจะบอกนะคะ ว่ากี่ชั่วโมง กี่ชั่วโมงเราถึงจะมาเปิดดันนี้ได้อีกทีนึง ของก็ชั้นนี้อาจจะไม่ได้มีอะไรค่ะ ก็คือเรามาเอากล่องจำนวนกล่องก็ตามระดับที่เราลงนะคะ นี่เราลงเป็นระดับแรกเนาะ จะลงเป็นระดับแรก โอเค อีก2ตัวก็ เอาออกมาจากบ้าน แต่จริงๆอยู่ในบ้านมันก็ได้ของนะคะ ดู โอ้ยจะโดน2อันเลยอ่ะ โอ้ยตายหมดเลย แรงมากนะ มันแรงมากมันแรงมากมันแรงมาก อันนี้พลาดเองนะคะ พอดีเจไปดูสองตัวเมื่อกี้เอาออกมาจากบ้านนะคะ มันก็เลยแบบ โดนกระหน่ำมันแรงมาก ต้องเนี่ยคลิปเจอะยังไม่ได้ไปลองชั้นบนเพราะชั้นบนนะคะมอนน่ะเราอาจจะสู้ไหวแหละ แต่ว่าบอสอะเจอาจจะยังไม่ไหวกับบอสเท่าไหร่ เพราะเดี๋ยวจะไปลงจะพยายามลง AOA แล้วเพราะว่า เดี๋ยวบางทีเลเวลอะเจอาจจะหยุดไว้เท่านี้ก่อน โอ้โหยิงทีเดียวเอง นี่ขนาดอัพให้แล้วนะเจ๊ เจ๊ยิงให้หนูทีเดียวเองเหรอ เจ๊ยิงให้ทีเดียวอะแล้วถ้าโดนเวทก็คือแบบ โอ้มันแรงมากจริง คือต้องบอกว่ามัน แล้วมันโดนเบาด้วยนะ เห็นปะอ่ะให้สังเกตดูนะคะ มันโดนเบา มันโดน damage เบามาก ไม่บวกแล้ว อย่างน้อยน่าจะบวกให้สักหน่อยหนึ่งก็ยังดีนะคะ โอเค เหลือกี่ตัว ไม่เยอะแล้วเหลือ6ตัวข้างหน้า ก็จะบอสจะอยู่ข้างหน้านะคะ เดี๋ยวเจจะเคลียร์ให้ไวที่สุด จำไว้นะคะว่าเราตีตัวที่มันเป็นเวทตัวนี้ก่อน ใครที่แบบว่าโอเคลงไม่ไหวก็ พาเอาตี้มาลงด้วยกันกันได้ค่ะ เพราะกล่องอะมันกล่องใครกล่องมันอยู่แล้ว กล่องใครกล่องมันอยู่แล้ว กล่องมันเข้าในเมลอยู่แล้วนะคะ ถ้าลงไม่ไหวก็ชวนคนอื่นมาลงด้วยก็ได้ จะได้ไม่เสียเวลาแบบช่วยๆกัน นะคะ ช่วยชวนกันลง ช่วยกันลงแบบว่า ชวนเอ้ยเชิญลงไหมอะไรอย่างเงี้ย แบบว่าจะได้แบบ นะบอสอยู่ข้างหน้านะคะ ตัวบอสอยู่ข้างหน้า ก็บอสไม่เก่งเท่าไหร่ค่ะ อีตัวนี้ยังเก่งกว่าเลยนะ
No point in hiding from my arrow.
พยายามเปิดทางเข้าไปฆ่าให้ได้ไม่ไหว เปลืองยามาก ยานี้เจก็ชุบตอนเลเวลไปจนจะหมดละ
Get on with it. Stand still.
นี่วันนี้ก็จะหนึ่งคลิปหนึ่งคลิปนะ วันละแบบวันละคลิป เดี๋ยวเจจะลองไป test ดูก่อน แล้วก็อีกวันหนึ่งเจจะลงคลิปให้นะคะ จริงๆอ่ะวันนี้ว่าจะลงไทเปแบบว่าลงไทเปสามก๊กอะไรพวกนี้ไปหาของ เพราะว่าคือเราเป็นสายแบบสายฟรีอะเนาะ สายค่อนข้างฟรีนะ ต้องบอกว่าเจไม่ได้เติมเยอะแยะอะไรมากมายนะคะ
Evil has no place here.
โอเคตาย นึกว่าไม่ตายซาเอะเจยังเบาอยู่นะคะเพราะเจยังไม่ได้อัพคลาสให้นางเดี๋ยวเจจะอัพคลาสให้เป็น100นะคะ แต่ยังเสียดายอยู่ตอนแรกก็ว่าจะอัพตัวอื่นก่อน แล้วจะมาทำฮิปโปก่อนนะคะ อ่ะโอเค น่าจะเหลืออีกตัวเดียวตัวนี้แล้วก็บอสเลย ข้างบนบอสมันจะแบบว่ามันจะเขาเรียกว่าไงมันจะ
Begin.
แบบมี3ตัวเป็นในร่างเดียวกันมันจะเป็น3ร่างนะคะ ค่อนข้างอลังการอยู่ข้างบน ชั้นบนก็คือหนักหน่วงอยู่ เจจะเอาชั้นนี้ให้รอดก่อนละกัน
On with it. Begin.
เลเวล145แต่ของไม่มีนะคะก็มอนมันก็เก่งบอสมันก็ค่อนข้างเก่งอยู่แล้ว เดี๋ยวนี้บอสมันไม่ใช่แบบ คือบอสอะมันเก่งโอเคบอสมาละ อ่ะเดี๋ยวเราจะเตรียมสู้กับบอสนิดนึงเวลาเหลือแหล่นะคะแล้วเวลามันเหลือเฟือมาก สู้กับบอสนะคะเจก็จะเอาขุนแผนนะคะ นี่ซาเอะจะไม่เอานะคะใช้แค่นี้นะคะ โอเคลุยเลย
Get on with it.
เลือดไม่เต็ม เจไม่ได้เก็บอันนี้มาเพราะว่ามันไม่ขึ้น
Welcome to the end.
มันขึ้นน้อยมาก แล้วเราจะเคลียร์ตัวหลังไปก่อน
No point in hiding from my arrow.
ไหวหรือเปล่า ภาวนาอย่าให้มันอ๋อลืมเปิดคริสเอามันเปิดได้แค่นี้ อุ้ยโดน2อันแน่เลยอะเดี๋ยวถ้าไม่ไหวเจหนีก่อนนะคะ น่าจะไม่ไหวนะรอบเนี้ย
Will cannot be faltered.
โอเคไม่ไหวเดี๋ยวกันไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวหนีก่อน แต่ตายก็ไม่เป็นไรนะคะตายไม่เป็นไร คือเมื่อกี้เนี้ย โอ้ตายแน่ ตายไม่เป็นไรนะคะอันนี้ตายนะ
Stopped here.
มัน เมื่อวานอ่ะเจมีบัฟไงวันนี้ไม่มีบัฟมันก็จะยากนิดหนึ่งขออภัยด้วยนะคะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจวับมาอีกทีหนึ่งนะคะ เนี่ยคิดดูสิแล้วเจจะไปสู้ข้างบนได้ยังไงเจไม่ได้ชำนาญเกี่ยวกับการแบบทั้งสู้บอสทั้งอะไรอันเนี้ยตายไม่เป็นไรนะคะถ้าเรามีตัวอยู่ในดันอะยังไงดันมันก็จะไม่จบเพราะเราตายคนอื่นยังอยู่นะคะก็คือ จะมี2ตัวอยู่ข้างใน โอเค จริงๆใช้2ตัวไปสู้ไปช่วยสู้ก็ได้แต่2ตัวเจไม่มีของเลย ไม่มีของเลย เพียงนี้เจจะไม่เอาคุณแผนไปละกัน จะไม่เอาคุณแผนไป จะไม่เอาคุณแผนไป จริงๆเมื่อวานอ่ะเจใช้ฉายานะมันเลยค่อนข้างจะไหวนิดนึงแต่วันนี้ไม่ได้ใช้ฉายาเดี๋ยวดูก่อนว่าสู้ไหวไหมถ้าสู้ไม่ไหวเดี๋ยวเอาตัวเด็กมายืนมาช่วยยืนนะคะ โอเคแต่ว่า มันก็เหลือน้อยละน่าจะได้อยู่
Do you need some help?
สังเกตว่าโดนไม่ได้นะโดนตัวนี้ไม่ได้เลย โดนเวทไม่ได้เลยนะคะแรงมากพยายามแบบอย่าไปกดผิดกดอะไร โอเค แมนหลักก็ยังพอทนได้อยู่นะคะอาจจะติดหินนิดนึงติดหินแล้วมันจะถึกขึ้นไม่เป็นไร
Shall we go then?
โอเค น่าจะดีขึ้นนะคะ โอเคน่าจะดีขึ้นแต่ว่าโอ้โห บอสมันแรงอยู่นะคะบอสมันแรงเดี๋ยวเราจะเสกมัน
Welcome to the Amazon. Welcome to the Amazon.
โหดูดิยิงยังไม่แทบไม่ไหวเลยอะ
Get ready. You look positively shy.
ขนาดนี้แล้วนะ ขนาดนี้แหละ
What needs to be done? Get ready. You are
โอ้ เจไม่ได้กินฉายาไม่ได้กินอะไรเลยนะอันนี้คือแบบเนี่ย damage แทบไม่มีอะไรเลยมีแค่นี้เลย
Get ready.
โอ้โหหนักหนักหนัก จะกินฮิวสักนิดหนึ่งแล้วกันเนาะ
No point in hiding from my arrow.
โอเค ไม่รู้ว่าบอสมี skill ไหมคะน่าจะลง skill ก็น่าจะลง turn นี้แหละ น่าจะไม่มี skill พอไม่ลง skill เลย
Escape my
แต่บอสข้างบนคือมี skill นะบอสตัวอื่นมี skill นะตัวนี้ยังไม่มี
On with it. You look positively shy.
จริงๆต้องเอาขนแผนมาไปนะคะแต่เจไม่ได้เอามา ถามว่าทำไมเจใช้คริสตินเพราะว่ามันถูก นะคะมันยังถูกมันยังใช้ได้อยู่
What needs to be done?
โอเค เรียบร้อยค่ะ ไหวอยู่นะคะอาจจะพลาดตอนแรกไปนิดนึงนี่จะได้กล่องนี้นะคะกล่องนี้กล่องที่ได้จากจบดันก็ได้กล่องนี้เหมือนกัน นะคะ เจจะรีวิวให้ดูในการจบดันนะคะแล้วก็เปิดกล่องนี้เนาะว่าได้อะไรเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลย จะมีสร้อยแมนจะมีอะไรอย่างนี้ บางทีก็เกลือนะคะไม่เป็นไร เราจะได้ทั้งหมดนะคะ3กล่องแต่มันจะเดวไม่ได้นะคะเพราะอีก2ตัวจะได้ด้วยนะคะ อีก2ตัวเขาจะได้ด้วย โอเค รอนิดนึงแต่มอนหมดแล้วนะ มอนนะเจตีหมดแล้วนะ เจเดินไปดู บางทีเวลาจบดันมันอาจจะ delay นิดนึงนะคะ จบแล้วเรียบร้อย นะคะมันก็จะมาเข้าที่เมลของเรานะคะนี่กล่องมันก็จะมาเข้าที่เมลแล้วเดี๋ยวมันจะเด้งพาเรา กลับไปนะคะ ถ้ามือเจไปโดนไมค์หรืออะไรอย่างเงี้ยจะขอโทษด้วยนะคะบางทีมือไปพลาดไปโดนไมค์นะคะ โอเคก็จะได้โบนัสด้วยโบนัสได้โบนัส EP ด้วยนะคะ อ่ะเสร็จแล้วเราก็จะเด้งมาทั้ง เด้งมาที่นี่เห็นไหมสองตัวนั้นก็จะเด้งมาด้วยนะคะ ก็จะได้กล่องไปที่2ตัวนั้นด้วยนะคะ นี่คือวิธีการลงดัน ได้หิน นี่หิน150นะคะ ก็ลงได้วันละ1ครั้งค่ะสำหรับใครที่คิดว่าตัวเองโอเคโอไม่ไหว มันไม่ไหวจริงๆอ่ะมันยากพอสมควรเหมือนกันนะเท่าที่เจมองว่ามันก็คือมันยากเลยนะคะพอสมควรเหมือนกันสำหรับเจที่ไม่ได้มีของอะไรเจรู้สึกว่าโอเคมันยากโอเคค่ะก็เจมาเป็นไกด์ให้นะคะในการลงดันก็อย่าลืมมาลงนะคะมันเป็นดันแบบรายวันนะแล้วก็ซื้อตั๋วได้ตรงนั้นเลยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะก็ เดี๋ยวจะขอบคุณแล้วเมื่อกี้โอเคมาดูนะคะนี่มันจะติดเห็นไหม จะติดเห็นปะ20 ชั่วโมงโดยประมาณแล้วก็เดี๋ยวพอมันรีปุ๊บเราก็มาลงได้ใหม่นะคะ1วัน1ครั้งนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้คลิปแรกของตอน Open Beta นะคะก็เจฝากไว้เท่านี้นะคะเป็นประโยชน์ยังไงก็ขอบคุณนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เจและติดตามเจด้วยนะคะทุกครั้งที่เจไลฟ์ก็มาคุยกันนะคะ มีอะไรจะมาบอกกันนะต่อไปเป็นอะไรติดตามได้เลยนะคะกับ Jele Channel ขอบคุณค่ะ